ที่พ่อบอกว่า ถ้าอ่านพระไตรปิฎกจะรู้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสถึงการเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติไว้ทุกด้านอย่างน่าอัศจรรย์มาก ขอให้พ่อช่วยอธิบายค่ะ
เป็นเรื่องที่ น่าอัศจรรย์ ตกใจนะนึกไม่ถึงเลยว่า เมื่อเราอ่านพระไตรปิฎกเนี่ย เราจะรู้เนี่ยขนลุกเลยนะ เราจะรู้เลยว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ท่าน มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลย ตรัสไว้ทุกด้านเลยถ้าหากว่า ประเทศใด หรือบุคคลในชาติใด ทำตามที่ตรัส ประเทศชาติ จะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่ง นึกไม่ถึงเลยอย่างเช่นการทหารเนี่ยนะ การทหารเนี่ยชัดเลยแล้วทันสมัยทุกยุคเลยพระผู้มีพระภาค เจ้านะ ท่านตรัสไว้ในโยธสูตรนะ โยธสูตรเนี่ย โยธสูตรอังคุตตรนิกายจตุกะนิบาต มีสี่ข้อจตุกะแปลว่าสี่ใช่ไหม เนี่ยทหารเนี่ยถ้าทำตามที่ตรัสสอนไว้เนี่ยนะ จะเป็นมหาอำนาจอย่างเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างไงในโยธสูตร หนึ่ง ฉลาดในฐานะ หรือรอบรู้ในการตั้งกองทัพ รอบรู้ในการตั้งกองทัพก็คือ maneuver กลยุทธ์ ใช่ไหมนำกำลังไปวางณตำบลที่ข้าศึก ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ อย่างสหรัฐนี่ ยกพลขึ้นบุก ที่อินชอนเกาหลีเป็นยังไง กองทัพเกาหลีเหนือต้องถอยด่วนเลย เพราะไม่ถอยถูกปิดล้อม อดตายกันหมดถูกจับเป็นเฉลยทั้งหมดนี่ไงรอบรู้ในการตั้งกองทัพ ใช่ไหม แล้วสอง ทำอาวุธให้ตกไปได้ไกลปะโถ จรวดนะจรวดข้ามทวีปเห็นหรือเปล่า ประเทศใดทำได้ก็เป็นมหาอำนาจสิ แล้วข้อ3ยิงแม่น รู้เป้า ยิงเร็วยิงแม่นรู้เป้าปะโถ ปืนกล จรวดหลายลำกล้องต่างๆมีเรดาร์เนี่ยรู้เป้าใช่ไหม แล้วก็มีดาวเทียมจับหมดเลย ข้าศึกอยู่ที่ไหนรถถังข้าศึกปืนใหญ่ข้าศึกอยู่ที่ไหนรู้หมด ป้อนข้อมูลให้คอมพิวเตอร์ กดถึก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 ออกมาเป็นพิกัดกดปุ่ม จรวดโถบินมา ลงเป้าหมาย ถล่ม รถถังเป็นร้อยคันจรวดลูกเดียวแตกออกเป็นร้อย ร้อยชิ้นวิ่งลงสู่รถถังทุกคันดูในทีวีปะโถแหลกหมดไม่เหลือนี่นะใช่ไหม รอบรู้ในการตั้งกองทัพหรือฉลาดในฐานะ ยิงแม่นรู้เป้าทำลายขุมกำลังได้เห็นไหมระเบิดปรมาณูระเบิดไฮโดรเจนเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ทันสมัยโอ้โหทุกยุคทุกสมัยแล้วใครปฏิบัติได้ตามนี้เป็นมหาอำนาจเนี่ยน่าขนลุกไหม อัศจรรย์จริงๆนึกไม่ถึงแต่พระองค์มี พระญาณหลักอย่างรู้ในอนาคตพระองค์รู้หมดเลยเพราะฉะนั้นแหมแล้วเคารพ บูชาอย่างยิ่งนะขนลุกเลยนะขนลุกก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ นะทหารการเมืองปะโถ ถ้าผู้ปกครองทุกระดับ มีทศพิธราชธรรม10 ประการนะ <laughs> กดมือถือจะมาแจกแจงรายละเอียดก็เวลาจะไม่พอเพราะมีเรื่องที่จะพูดอีกเยอะ ใช่ไหมอย่างเช่น ทศพิธราชธรรม10เช่นมีทานมีศีลบริจาคให้ประชาชนมีการ กินดีอยู่ดีซื่อตรงไม่คดโกง แล้วไปยังไงอะ ในระดับเจ้าหน้าที่ผู้ปกครองทุกระดับโกงเสียเองแล้วมันจะไปเจริญก้าวหน้าอะไรอะ ประเทศไทยใช่ไหมไม่โกรธไม่เบียดเบียน ผู้ใต้บังคับบัญชามีความอดทนหนักแน่นในธรรมเนี่ย การเมืองทหารการเมืองใช่ไหม สังคมจิตวิทยาถ้าทุกคนมีสัพปุริสธรรม8ธรรมะของสัพปุรุษหรือสัตบุรุษอาทิศรัทธาหิริโอตปะปหูสูตรความเพียร สติปัญญา เอาแค่หิริโอตตัปปะ แค่นี้ก็อายชั่วกลัวบาปก็ไม่ทำชั่วแล้วและการโกงจะมีได้อย่างไร จะค้ายาบ้าได้อย่างไรปล้นจี้ตีฆ่าไม่มี แล้วประเทศเราจะเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนใช่ไหม เศรษฐกิจตรัสไว้เลยอุอากัสสะ ว่าเป็นบาลีกับอุทานสัมปทา อารักขะสัมปทากัลยาณมิตตาสมาชีวิตตา ท่องเป็นไทยของจองคือขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรเลี้ยงชีวิตพอควร ขยันหา ใช่ไหมเนี่ยยกตัวอย่าง ร้านสะดวกซื้อขอเอ่ยชื่อเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ขยันไม่ใช่มีปิดวันอาทิตย์ ไม่ปิด ก็จ่ายค่าล่วงเวลาให้พนักงานไปสิใช่ไหมเนี่ยขยันหารักษาดี เก็บทรัพย์ที่หามาได้ใช่ไหมมีกัลยาณมิตรโอ้โห อย่างประเทศไทยนี่ก็ คบมิตรที่เขามีกำลังซื้อสูง เช่นซาอุดีอาระเบียอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ซื้อสินค้าของเราเศรษฐกิจของเราก็เตื้องขึ้น เลี้ยงชีวิตพอควร มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อย ค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพิไลซื้อ ให้เป็นมือเป็นคราวทั้งข่าวหวาน เงินจะนองทองจะมามิช้านาน แสนสำราญบานใจเมื่อปลายมือเนี่ยสุนทรภู่ท่านว่าไว้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนมีมาในพระไตรปิฎก ประเทศชาติจะเจริญเป็นอย่างยิ่ง